ที่ดี กับนักเรียนกับลูกของพวกท่านครูก็จัดให้นะครับ เพราะฉะนั้น ใครต้องการจะดูคลิปย้อนหลังดูได้ครับ มีให้นะแต่ป.อื่นไม่มีสอนสดนะครับ ครูสอนสดเฉพาะป.6 นะ เดี๋ยวระหว่างนี้มีคนกำลังเข้ามาบ้างเป็นระยะนะครับ ใครซึ่งเพิ่งเข้ามาเนี่ย มีคลิปนะครับ มีคลิป เพราะฉะนั้นดูย้อนหลังได้นะครับ ยอมรับก่อนนะครับอัดคลิปไว้นะครับอัดคลิปไว้ โอเค เริ่มเลยนะครับ เมื่อกี้บอกว่าวิชานี้เข้าม.1 นั่นเองนะ อยู่ในวิชาวิทยาศาสตร์นะครับก็ มันออกข้อสอบโอเน็ตอะว่าง่ายๆมันออกข้อสอบโอเน็ตนะครับ แล้ววิชาเทคโนโลยีเนี่ยมันขับเคลื่อนโลกนะ ยิ่งโควิดด้วยเนี่ย โอ้โห ไม่มีไม่ได้นะครับ มันเป็น skill ที่เราต้องรู้เลยนะครับ แต่เราอยู่กับเกมอยู่แล้วใช่ไหม มาเริ่มเลยนะ ใครไม่เห็นหน้าจอครูปักหมุดที่ครูนะครับ เสียงครูเชนบอกชัดเจนนะ 1 การออกหัวข้อนี้เขาบอกว่าหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 การออกแบบและวิธีการแก้ปัญหานะครับ 1 วิธีการแก้ปัญหา 2 การแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน 3 กระบวนการทำงานแบบวนซ้ำครูต้องบอกว่าหนังสือป.1 ถึงป.5 เนี่ยหนังสือป.1 ถึงป.4 เนี่ยค่อนข้างจะ ไม่ยากมากนะครับ แต่พอป.5 โดยเฉพาะป.6 เนี่ย โคตร <laughs> ใช้คำว่าโคตรได้ไหมพูดไม่เพราะ ยากจัดๆนะครับ ถ้าเธอไม่เรียนสดๆเนี่ย เป็นไปได้ยากที่จะเข้าใจนะ เพราะว่ามันเป็นการเขียนโปรแกรม แต่คุณครูโต้งจำได้ไหมปีที่แล้วครูโต้งเนี่ยไปสอนมัธยมนะครับ ที่เบญจมาราชาลัย หนักกว่าเดิมนะครับ วิชานี้เนี่ยมันเรียนยันม.6 เพราะฉะนั้นเธอเจอต่อเนื่องแน่นอน ถ้าเธอคิดว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกผ่านๆไป มันนิดที่หน่อยๆ เธอขึ้นม.1 เธอเจอต่อนะ เจอยันม.6 นะครับ และไม่ได้เจอแค่วิชาเดียวนะ เจอ2วิชาเลยคือ เจอวิชาวิทยาการคำนวณ แล้วก็เจอวิชาการออกแบบและเทคโนโลยีด้วย มันจะเรียนมากกว่านี้เท่าตัวเลย ดังนั้น เก็บพื้นฐานให้แน่นสำคัญที่สุดครับ อันแรกง่ายๆ ในชีวิตเราเจอปัญหาอยู่แล้วนะครับ เมื่อกี้ครูก็เจอปัญหามานะครับว่า ทำไมเรียนได้ช้า พ่อแม่มีธุระนู่นนี่นั่น ก็แก้ปัญหาโดยการ ครบเวลาแล้วก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้ครับ ขออภัยด้วยนะ ก็ในเมื่อจะทำอะไรที่แตกต่างก็ ต้องรับความเสี่ยงนะครับ ของเราอาจจะเจอปัญหาตอนนี้ทุกคนเจอปัญหาเดียวกันใช่ไหมครับ คือปัญหาว่า โควิดไปโรงเรียนไม่ได้เป็นปัญหานะครับ โควิดไปโรงเรียนไม่ได้ อ้าวเดี๋ยว ขอ ไหนๆก็สอนสดแล้วนะครับ เดี๋ยวขอคุยกับ เดี๋ยวครูจะเปิดไมค์ไอ้รัชตาดิรัชตาเปิดไมค์หน่อยเร็ว คนมุมเนี่ยเสื้อเหลืองเนี่ยรัชตาเปิดไมค์เฉพาะรัชตานะ เร็ว รัชตาเปิดไมค์ รัชตาครับ ในชีวิตตอนนี้ปัญหาชีวิตของเราคืออะไรครับ ขอสักอย่างหนึ่ง หนักๆเลย อากาศร้อน อากาศร้อนนี่ขอบคุณรัชตาครับ เดี๋ยวครูปิดให้ รัชตาบอกอากาศร้อนปัญหานี้แก้ไงครับอากาศร้อน ลองพิมพ์เข้ามานะพิมพ์เข้ามาในช่องแชทนะครับ ครูเนี่ยลองใช้ระบบนี้เมื่อปีที่แล้วเพราะนั้นเราใช้เป็นอยู่แล้วอากาศร้อนนี่ก็เปิดแอร์สิครับมีอะไรวิธีการแก้อื่นไหมครับ ครูบ้านผมอ่ะจ่ายค่าไฟไม่ไหว จ่ายค่าไฟไม่ไหวทำไงครับ นี่ครับวิธีการแก้ปัญหา แป้งตางูครับ10 บาทโปะเข้าไป อันนี้35แล้วอ่ะ เพราะนั้น เปิดแอร์ก็ได้หรือว่าจะไปทาแป้งเย็นก็ได้หรือใครจะอาบน้ำแข็งอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเองหายร้อนก็แต่ละคนมีวิธีการแก้ปัญหาต่างกันไปนะครับอันนี้ตัวอย่างในหนังสือบอกว่า ปัญหาไฟฉายมันไม่สว่าง เห็นหน้าจอคุยอยู่นะ ทำไงครับ อันนี้เขาบอกขั้นแรกไฟไม่สว่างทำไง ตรวจสอบก่อนเลยสวิตช์เจ๊งเปล่า สวิตช์ไม่เจ๊ง ตรวจสอบก่อนเลยใส่ถ่านหรือยัง ตรวจสอบก่อนเลยใส่ถ่านหรือยังนะครับ โอเค ตอนนี้คนมาเยอะแล้วนะแคปหน้าจอสักหน่อยนะครับ